นี่เป็นหนังที่ผมขอชื่นชมเลยนะครับ ใครไม่ชอบหรือเฉยๆไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าผมเข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นนะครับ กับหนังที่เหมือนจะชักจูงให้กระทำแบบนั้นแต่ไม่ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของเขา กับหนังที่มอบมุมมองเกี่ยวกับชีวิตและความตาย The Room Next Door
There are lots of ways to live inside a tragedy. Do you hear that? It's daytime. And you're alive.
เป็นหนังแนวดราม่านะครับที่ลึกซึ้งมากๆ มันบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการการุณยฆาตที่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเป็นอย่างมากนะครับ เป็นหนังที่มีแต่สิ่งที่น่าสนใจเต็มไปหมดนะครับ และสนุกที่ได้หาคำตอบในหนังเรื่องนี้ เพราะว่าตอนดูเอาตรงๆ แอบขัดแย้งในตัวเองเยอะมากๆครับ ผมตัดสินใจได้ยากมากว่าสิ่งที่ตัวละครทำมันถูกหรือมันผิดแต่พอดูไปเรื่อยๆ เราก็เข้าใจแล้วครับว่าคนเรานั้นมีสิทธิ์ในการกระทำเช่นนั้นเมื่อร่างกายมันไม่ไหว เพราะว่าอยู่ไปก็ทรมานตัวเองเปล่าๆครับ ชื่นชมบทหนังแม้ว่าไดอะล็อกจะเยอะทุกบทสนทนาก็ล้วนมีแก่นสารนะครับ แม้จะไม่ได้แอบแฝงและเป็นแก่นสารที่ดูจะเข้าใจง่าย แต่ก็บาดลึกในใจคนได้พอสมควรครับ บทเองก็ไม่ได้แฝงอะไรไว้มากมายนอกจากให้เราได้หาคุณค่าของตนนะครับ คุณค่าของการมีชีวิต การเลือกการตัดสินใจ มอบมุมมองเกี่ยวกับชีวิต การเป็นอยู่และการทำงานร่วมกันนะครับ รวมไปถึงความตาย ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงไปมากกว่านั้นนะครับ ในเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆจนจบนะครับ ก็ขอบอกตรงๆว่าหนังนั้นลึกซึ้งใช้ได้เลยทีเดียวอีกอย่างคือบทหนังเนี่ยมีติดตลกด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครที่ปูได้ดี แต่ก็ยากที่จะเข้าใจ แต่มันก็เรียบง่ายกว่าที่คิดไว้ โดยตัวละครทั้งสองนะครับมีแนวคิดที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการการุณยฆาต แต่พวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้และเรียนรู้กันและกันนะครับ เรียนรู้จากอีกฝ่ายว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกไงครับว่าความสัมพันธ์ตัวละครยากจะเข้าใจแต่มันก็เรียบง่าย แต่ถ้าคุณยังงงอยู่ก็แนะนำให้ไปดูเอาเองแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ส่วนตัวก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสองตัวละครนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าศึกษามากๆ ส่วนบทตัวละครเอง แล้วก็การออกแบบนั้นชื่นชมครับ เพราะว่าการขับเคลื่อนตัวละครที่มีแนวคิดต่างกันนั้นทำให้ผู้ชมสามารถตั้งคำถามอะไรได้หลายๆอย่างมากๆโดยเฉพาะเรื่องของโรคร้ายนะครับที่ถาโถมเข้ามา แล้วถ้าร่างกายเรานั้นไม่ไหวจริงๆ เราจะจากโลกนี้ไปแบบไหนยังไง เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกตัดสินใจนะครับ ก่อนเวลานั้นมาถึงเป็นแก่นสารและคำถามที่ ได้คำตอบได้หลายแบบมากๆ อีกทั้งหนังยังมอบประโยคดีๆมาให้นะครับ ชวนติดตามคิด ตามมากมายอีกครับ เช่นทำไมคนเราไม่มีสิทธิ์การุณยฆาตตัวเองทั้งที่ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วครับว่ายังไงไม่ช้าก็เร็ว ก็ต้องตายด้วยโรคร้ายอยู่ดี หรือเธอมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นครับ เพราะนั่นคือร่างกายของเธอ เพราะเธอรู้ว่ามันถึงขีดจำกัดแล้ว และประโยคสุดท้ายครับ ฉันจะไม่ยอมให้โรคร้าย มันมาฆ่าชีวิตก่อน แต่มันคือการชิงลงมือก่อน ฉันจะไม่ยอมจากไปโดยให้มันเอาชนะฉันได้ นั่นคือวิธีต่อสู้ ในแบบของฉัน คือทุกประโยคของตัวละครล้วนมีอะไรที่น่าคิดตามอยู่เสมอเลยนะ มันมอบแก่นสารที่แข็งแรงและยอดเยี่ยมอีกนะครับ ทั้งยังมอบแง่มุมที่หลากหลายในประโยคเหล่านั้นด้วย ทั้งบริบทในทางกฎหมายและทางศาสนาที่จะสอดแทรกเข้ามาในหนังเป็นช่วงๆอีกนะครับ ทั้งเรื่องของการุณยฆาตก็เป็นอาชญากรรม ในหลายๆประเทศ แล้วก็บริบทด้านศาสนาเองที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนั้น ซึ่งแก่นสารพวกนี้นอกจากจะทำให้คนดูรู้สึกขัดแย้ง ยังทำให้เราได้คิดถึงหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตและความตายอีก มันดีมากเลยนะ กับสิ่งที่หนังมอบให้ผ่านบทสนทนาตัวละครที่มีมิติและเสน่ห์ขนาดนี้ แนะนำว่าให้ดูให้จบจริงๆนะครับ อย่ารีบลุกไปไหน แม้ว่าการเล่าเรื่องจะเชื่องช้า เอื่อยเฉื่อยค่อยเป็นค่อยไป แต่ทุกจังหวะก็สอดแทรกมุมมองชีวิตมาให้เราเสมอ รับประกันว่าคุ้มค่าพอควร เพราะขนาดผมดูจบออกมายังนั่งคิดอยู่เลยครับว่า ไอ้แก่นสารที่เขาให้เนี่ย มีส่วนไหนบ้างครับที่เรา ต้องมานั่งตัดสินใจ หาคำตอบ คือนั่งคิดอยู่ตลอดเลยครับ หาคำตอบอะไรเกี่ยวกับแก่นสารเหล่านั้นที่หนังมอบให้มา คือนั่งยาวเลยครับ ก็คือกว่าจะเข้าลงอีกเรื่องนึงก็นานเลยอะส่วนด้านงานสร้างไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นขายบันเทิงและงานสร้างก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ซาวเพลงประกอบเหมือนหลุดมาจากหนังดราม่าเก่าๆ แต่เอามาใช้ได้คุ้ม และโคตรดีงามเข้ากับบรรยากาศและวิธีการเล่าจังหวะต่างๆของหนังได้ยอดเยี่ยม มุมกล้องเหมือนจะธรรมดาแต่ก็มีมุมมากมายนะครับที่สื่ออารมณ์ความรู้สึกตัวละครออกมาได้ชัดเจน สื่อมาถึงคนดูได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับ สถานที่ location ที่ถ่ายทำก็จัดว่าสวยงาม เหมาะกับคำว่าหาทางสงบได้อย่างดี ทางด้านซับไทยเองก็บอกตรงๆว่ามีหลายประโยคเหมือนกันครับที่ซับไปไวแบบไวมาก แต่ก็ดีครับที่ตัวผมนั้นยังพอฟังอังกฤษออกบ้าง เลยเข้าใจได้นะครับบางประโยคที่ซับขึ้นนะ และบางประโยคเองซับก็แบบขึ้นช้าด้วยนะครับ คือนักแสดงพูดประโยคนั้นจบแล้ว แต่ซับเพิ่งมาขึ้นครับ เอาเถอะยังถือว่าดูรู้เรื่องอยู่ครับ ส่วนทางด้านการแสดงก็ถ่ายทอดออกมายอดเยี่ยมทุกทุกคนเลย ทั้งสีหน้าแววตาท่าทางน้ำเสียงในการพูดสายตาเวลาสนทนาทำออกมาได้ดีสื่อสารชัดเจนมากๆ ชื่นชมทุกคนครับ ทั้งคุณทิลดา สวินตัน จูลี่แอนมัวร์ อาซิเซลิโก แอสเธอร์โรสแม็กเกเกอร์สุดสวยสุดน่ารักนะครับที่ ช่วงนี้เห็นเธอในหนังบ่อยจริงๆ และไอดอลของผมจอห์นเทอร์ทูโร แม้ airtime จะน้อยนะครับแต่ก็ทรงพลังมากๆทุกนักแสดงปล่อย skill เต็มที่มากๆโดยเฉพาะนักแสดงนำหลักทั้งสองท่านนะครับที่ต่างคนก็พูด บทของตัวเองออกมา แล้วก็ปล่อย พลังการแสดงไปพร้อมๆกันผลัดกันโชว์ skill ได้ยอดเยี่ยมนะครับจนแทบจะปรบมือให้ทั้งเรื่องเลยและพลังของการแสดงของนักแสดงนี่แหละครับที่เป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้หนังเรื่องนี้สนุกมากขึ้นส่วนใครจะไปดูก็แนะนำครับอดทนเพราะว่าหนังไม่ได้ mass กับทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าคุณจูนไม่ติดเบื่อได้เลย เผลอๆหลับด้วยซ้ำครับบวกกับวิธีการเล่าและบทสนทนาที่เยอะอาจจะทำให้คุณง่วงเหงาหาวนอนได้เลยครับแต่ถ้าคุณดูตั้งแต่ต้นจนถึงช่วงท้ายๆบอกเลยว่าคุณชอบแน่นอน ส่วนคะแนนภาพยนตร์ที่มอบแง่คิดมากมายให้กับคนดูเรื่องนี้เอาไปเลยครับ แปดจุดเจ็ด เต็มสิบ นี่เป็นวิธีต่อสู้ในแบบของฉันเต็มสิบ คะแนนความสนุกบอกตรงครับเขาไม่ได้ขายความบันเทิงจริงๆแต่มอบแง่มุมและแก่นสารที่ดีแข็งแรงให้นะครับเอาเป็นว่าคะแนนความสนุกเอาไปห้าเต็มสิบครับ และถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยเช่นกันแล้วก็ถ้าผมพูดติดติดขาดประโยคดูไม่ต่อกันดูแปลกๆก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมฝุ่นเยอะจริงๆนะ Adios ครับ
There are lots of ways to live inside a tragedy. Do you hear them? It's daytime. And you're alive.